ผมว่าชัดเจนว่าดอกเบี้ยเป็นช่วงขาขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้น Fixed Income ถ้าจะอยู่ก็คือต้องอยู่ในช่วงสั้นๆหน่อยภาวะที่จะดีกับทองคำก็คือในภาวะที่เฟดลดดอกเบี้ยหรือเงินเฟ้อเนี่ยสูงกว่าที่คาดแต่ว่าถ้าถามว่าทุกอย่างคงที่หมดนะครับเอาแค่ดอกเบี้ยขึ้นอย่างเดียวเนี่ย ผมว่ามันก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยกว่าทองด้วย
ต่อมาครับสินทรัพย์อย่างตราสารหนี้ <chuckles> ตราสารหนี้จะมีเสน่ห์มากขึ้นไหมครับหรือว่าตราสารหนี้ถ้าจะดีเนี่ยสั้นดีหรือกลางยาวดีกว่ากันครับท่านดร.นะครับ
ตอนนี้ก็คือต้องอยู่สั้นเลยครับเพราะว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเกิดเนี่ยคือผมเชื่อว่านะครับดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยสิ้นปีอยู่สักประมาณสัก
อืม
2.2 อะไรประมาณนี้ครับงั้นดอกเบี้ยไทยเนี่ยระยะยาวเนี่ยอาจจะขึ้นไปสัก
อืมๆ
2.4 2.5 วันนี้ประมาณสัก 2.2 เนี่ยนะครับ
ครับ
พูดง่ายๆคือว่า ถ้าเราไป fix ยาวไว้วันนี้นะครับ อีกสัก6เดือน12เดือนเนี่ยเราอาจจะสามารถ fix ได้ในอัตราที่สูงกว่าใช่ไหมวันนี้สมมติซื้อพันธบัตร10ปีไทยเนี่ยวันนี้ได้ 2.2 ช่วงปลายปีมาซื้ออาจจะได้สัก
อืม
2.4 งั้นวันนี้เก็บไว้สั้นๆก่อนดีกว่าแล้วไปรอซื้อ ที่อัตราสูงกว่าดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยแต่ว่าถ้ามันขึ้นไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องเริ่มขยับไปยาวขึ้นแล้วนะครับอาจจะไปแบบ5ปีไป10ปีไปแล้วก็แล้วแต่เพราะฉะนั้น
ครับ
Fixed Income วันนี้ ผมว่าชัดเจนว่าดอกเบี้ยเป็นช่วงขาขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้น Fixed Income ถ้าจะอยู่ก็คือต้องอยู่ในช่วงสั้นๆหน่อยนะครับแล้วก็รอดอกเบี้ยยาวๆเนี่ยขยับขึ้นแล้วค่อยไปซื้อให้มันยาวขึ้น
ครับ นี่คือตราสารหนี้นะครับตอนนี้ก็เล่นสั้นๆไปก่อนแล้วต่อไปอาจจะต้องเล่นยาวขึ้นยาวขึ้นนะครับ
ครับ
ขยับไปต่อสินทรัพย์ที่ถูกเปรียบเทียบว่าเป็น safe haven ณวันนี้ทองคำยังเป็น safe haven อยู่ไหมแล้วถ้าสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆและต่อเนื่องอย่างที่ว่ากันเนี่ยทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าฝากฝีฝากไข้ยังคงเป็น safe haven ที่น่าสนใจเหมือนเดิมอยู่ไหมครับท่านดร.นะครับ
คือทองคำนะครับถ้าเกิดเราไปดูย้อนหลังเนี่ยอธิบายทองคำได้ดีที่สุดนะครับคือสิ่งที่เราเรียกว่า real interest rate นะคือดอกเบี้ยที่แท้จริงคือ
อืม
พูดง่ายๆคือเอาดอกเบี้ย nominal นะครับลบด้วยการคาดการณ์เงินเฟ้อใช่ครับ
ลบเงินเฟ้อ ครับ
งั้นในภาวะปัจจุบันที่นะครับเฟดกำลังขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเงินเฟ้อก็เหอะแต่ถ้าเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ในการคาดการณ์ของตลาดไปแล้ว แต่เฟดขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆเนี่ยทองคำจะเหนื่อย
อืม
นะครับภาวะที่จะดีกับทองคำก็คือในภาวะที่เฟดลดดอกเบี้ยหรือเงินเฟ้อเนี่ยสูงกว่าที่คาด ใช่ไหมถ้าอยู่ดีๆมีเงินเฟ้อสูงขึ้นมาคนไม่ได้คาดเอาไว้ว่าเงินเฟ้อจะสูงขนาดนี้เนี่ยทองคำจะดีหรืออยู่ดีเฟดลดดอกเบี้ยลงมาแต่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยผมว่า
อืม
ทองก็ทองเหอะเหนื่อย เพราะว่า ลองนึกง่ายๆว่าถ้าเรามองนะครับว่าทองเนี่ยนะครับเป็นเงินสกุลหนึ่งที่ไม่จ่ายดอกเบี้ย
อืม
นะครับแต่เรากำลังพูดถึงเงินดอลลาร์และเงินสกุลอื่นๆซึ่งจ่ายดอกเบี้ยสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
ความน่าสนใจของมันเนี่ยมันก็อาจจะเนี่ยลงยกเว้นอย่างเดียวนะครับว่าถ้าเกิดเฟดเนี่ยไม่ขึ้นดอกเบี้ยอย่างที่โม้เอาไว้นะครับอย่างที่ตลาดคาดเอาไว้
<chuckles>
นะครับแล้วปล่อยให้เงินเฟ้อสูงเนี่ยอันเนี้ยทองอาจจะกลับมาดี แต่ว่าถ้าเกิดดอกเฟดขึ้นดอกเบี้ยตามคาดจริงๆเนี่ยทองก็จะโดน pressure นะครับ
ทองก็ทองเถอะ <chuckles> ดร.ณบอกเหนื่อย
นะฮะแต่ว่า
<chuckles> เหนื่อย <chuckles> นะ
<laughs>
อ่ะงั้นคริปโตเคอเรนซีครับคริปโตเคอเรนซีก่อนหน้านี้ก็โอ้โหย่ำแย่มีดีดบ้างเป็นระยะระยะถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องคริปโตเคอเรนซีจะเป็นยังไงครับผันผวนเหมือนเดิมหาทิศทางไม่ได้หรือกลับมาน่าสนใจมากขึ้นยังไงกันแน่ครับท่านดรณะ
ผมว่าคริปโตต้องถามว่าคริปโตไหนด้วยนะฮะว่า
อืม
coin ปกติหรือเอาคอยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยผมอาจจะมองงี้ครับมองว่า ตัวคริปโตหรือตัว บิตคอยตัว Ethereum ตัวอะไรก็ตามเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็น digital gold ใช่ไหมหลายคนบอกมันใช้ digital gold บางคนบอกมันเป็น
อืมอืมอืม ครับ
e-money เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่เป็นสินทรัพย์ที่มัน ไม่ให้ผลตอบแทนนะครับยกเว้น capital gain ถูกไหมฮะมันเพราะเราซื้อไปเราไม่ได้อะไรที่มันชัดเจนยกเว้นบางคนเอาไปทำธุรกิจอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่สำหรับคนที่ซื้อลงทุนเนี่ย
อืม ครับ
ถ้านะครับแต่ปกติเนี่ยมูลค่าของมันเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับadoption ถูกไหมครับมันขึ้นอยู่กับ demand ขึ้นอยู่กับ supply นะครับในอนาคตมันอาจจะมีคน adopt เยอะขึ้นนะนั่นก็แล้วแต่คนเชื่อแล้วนะ แต่ว่าถ้าถามว่าทุกอย่างคงที่หมดนะครับเอาแค่ดอกเบี้ยขึ้นอย่างเดียวเนี่ย ผมว่ามันก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยกว่าทองด้วย นะครับเพราะว่า
เหนื่อยกว่าทองอีก
เหนื่อยกว่าทองอีกนั่นผมว่านั่นคือเป็นหนึ่งในสาเหตุว่าทำไมมันถึงลงมาในช่วง ที่ผ่านมา เหมือนกันนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดอลลาร์ดอกเบี้ยเป็นศูนย์นะครับต้นทุนของผมในการสวิตช์จากเงินดอลลาร์หรือเงินสกุลทั่วไปเนี่ยไปอยู่ในคริปโตเนี่ย มันก็ใกล้เคียงกันเพราะผมไม่มี cost ในการ
อืม
carry อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ดีเนี่ยดอกเบี้ยมันขึ้นไป 2% 3% เนี่ย ในการที่ผม convert จากดอลลาร์มาถือทองหรือถือคริปโตเนี่ยมันมีต้นทุนในการ convert ถูกไหมครับเพราะถ้าเกิดผมไม่ convert เนี่ยผมก็ถือดอลลาร์เหมือนเดิมผมได้ 2% 3% แล้วอันนี้สิ่งที่เรียกว่า
อืม
carry cost ถูกไหมว่าการที่ขยับออกมาไปซื้ออย่างอื่นเนี่ย มันมีต้นทุนที่สูงขึ้นคนอาจจะนึกไม่ค่อยออกเพราะว่าดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยมันอยู่ศูนย์
ครับ
มาเกือบ10 ปีแล้ว
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดสมัยก่อนนะคุณยุทธนาจำได้เนี่ยถ้าสมมติธนาคารเนี่ยจ่ายดอกเบี้ยเรา 5% เนี่ย เราจะไปซื้ออะไรเราต้องคิดหนักถูกไหมฮะเพราะว่าเอาออกไปมัน
ครับ
อยู่ในธนาคารไม่ได้5นะ
อืม
แต่ว่าคนระยะหลังเนี่ยดอกเบี้ยมันศูนย์นะงั้นเอาไปไหนคิดง่ายฮะ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
โยนออกไปเลย ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดดอกเบี้ยในธนาคารในบัญชีธนาคารมันขึ้น 3% อันเนี้ยผมว่าคนต้องคิดหนักนะครับว่าจะเอาไปทำอะไรดี เพราะฉะนั้นไอ้เวลาจะโยกย้ายอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็ยิ่งทำให้
อืม
ของที่ไม่มี pay out ไม่มี pay off ที่ชัดเจนเนี่ยจะเหนื่อย
ครับ ครับดังนั้นท่านดรณสรุปหน่อยในเมื่อมองว่าหุ้นก็น่าจะยังคงผันผวนแต่ไม่ถึงขนาดพังทลายลงมาหรอก ตราสารหนี้ระยะสั้นๆในช่วงสั้นๆนี้ก็น่าจะมีความน่าสนใจแต่ถัดไปก็อาจจะต้องลงอายุยาวขึ้น ทองคำก็ทองคำเถอะถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆก็เหนื่อย ถามแล้วคริปโตเป็นไงครับ
แต่ทองคำนี่ถือเป็น
ครับ
hedging ได้นะครับทองคำนี้อาจจะถือเป็น hedging เพราะอย่างที่ว่าคือถ้าเกิดเฟด ไม่ทำอย่างที่ว่าทองคำก็อาจจะกลับมาดีคือถ้าเกิดสมมติเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยอย่างที่ว่านะครับ
อืม ครับ
คริปโตผมว่าผันผวนแน่นอนครับ
นะ เหนื่อยกว่าทองคำ เหนื่อยกว่าทองคำ
ผันผวนแน่นอน นะครับ
ครับ
ใช่ครับ
เอาละครับนะ Basic to Digital Assets โดยท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์ค้ำชูนะครับ รอบสดจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 29 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไป สนใจเชิญครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักครับ ท่านที่สนใจทั้งคอร์สใหม่และอยากจะไปชมย้อนหลังคอร์สเดิม ก็สามารถติดต่อทางแอดมินด้วย จะมีราคาพิเศษให้นะครับ